สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการ review อาวุธ Elegy for the End นะครับ เบื้องต้นเลย ผมขอ disclaimer ก่อนนะครับ คลิปนี้เนี่ยถูกอัดณวันที่ตัวอาวุธชิ้นนี้ออกเลยวันแรกนะครับ ก็คือวันที่ 17 เนาะ แล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่ผมลอง test มาในวันนั้น แล้วก็ตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ฉะนั้นถ้าอนาคตเนี่ยมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ยก็จะถือเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับ โดยหัวข้อที่ผมจะพูดนะครับ ผมจะพูดว่าอาวุธนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างที่คุณควรจะต้องรับรู้เกี่ยวกับตัว perk ของอาวุธนะครับ 2 ก็คือตัวอาวุธนี้เนี่ยตัวอะไรใช้ได้บ้าง แล้วคิดว่าน่าจะเหมาะกับตัวอะไรบ้างครับ และหัวข้อที่ 3สำหรับคนที่เข้ามาดูจากปกนะครับ อาวุธตอนนี้เนี่ยมันบั๊กตรงไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าในส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของตัว perk ของอาวุธครับ ตัว perk ของอาวุธเนี่ยเขาจะเขียนได้ว่าคนที่ใส่นะครับจะได้ Elemental Mastery มาเลย 60 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นที่หน้า stat ด้วยนะครับ ก็คือคนไหนใส่คนนั้นได้ไม่ได้เป็น buff ให้ใครนะครับ fix ใส่ตัวมาให้เลย 60 เนาะ โดยที่มันก็จะเพิ่มขึ้นตาม refinement ของคุณนั่นแหละครับ ต่อมาก็คือ perk พิเศษ โดยมันจะเป็นการแจก buff ให้กับทุกๆตัวในตี้ของเราครับ เงื่อนไขเนี่ยคือคุณจะต้องเก็บ stack ของอาวุธก่อนครับ stack ของอาวุธเนี่ยมีชื่อ stack ว่า Sigil of Remembrance นะครับ โดยคุณจะได้ stack นี้มาจากการกด skill E หรือกด Ulti ครับ และทำ damage ด้วย skill นั้นๆ เป็น hit hit ไปครับ กรณียกตัวอย่างเช่นคุณกด Venti E 1 ทีเนี่ย คุณก็จะได้ชาร์จ Sigil of Remembrance มา 1 ชาร์จครับ คุณกด Ulti เนี่ย damage มันถี่มาก คุณก็ได้ชาร์จมารัวๆเลยครับ โดยชาร์จแต่ละชาร์จเนี่ย มันจะได้ก็ต่อเมื่อมันถูกทำ damage โดยที่มีระยะห่างกันไม่ต่ำกว่า 0.2 วินาทีครับ พูดง่ายๆก็คือมันจะมี cooldown ของตัวอาวุธเนี่ยในการติด stack 1 stack ที่ 0.2 วินาทีนั่นเองนะครับ ทีนี้พอคุณได้ stack ครบ 4 stack นะครับ สิ่งที่จะได้ต่อมาก็คือมันจะแจก buff ให้ทุกๆคนในตี้ของคุณเลยครับ โดย buff ตัวนี้เนี่ยมันจะมีผลคงอยู่ 12 วินาที และมันก็จะกิน stack ทั้งหมดของคุณทิ้งไปเลยครับ โดยสิ่งที่คุณจะได้มาที่มันจะเป็น buff ก็คือจะได้ Elemental Mastery หรือ EM นะครับมาที่ 100 แล้วก็จะได้ Attack ที่ 20%ครับ พอ Refinement เต็มเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะคูณ 2 นะครับ ก็จะกลายเป็น EM 200 แล้วก็ Attack 40%พูดง่ายๆคือมันคือเหมือนคุณใส่ Noblesse นั่นแหละเนาะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยพอคุณได้ buff นะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นดาบนะครับ แล้วก็ เวลาคุณได้ตัวชาร์จหรือตัว stack ที่ผมเรียกว่า Sigil of Remembrance เนี่ย มันจะเป็นสัญลักษณ์ วนอยู่รอบตัวละครคุณนะครับ ซึ่งคุณก็จะเห็นนั่นแหละ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ไอตัวชาร์จที่คุณได้มานะครับ มันจะเริ่มนับ cooldown ที่มันติดได้ทุกๆ 20 วินาทีเนี่ย ณ ต่อเมื่อตอนที่คุณได้ buff เลยครับ พูดง่ายๆคือมันเริ่มนับพร้อมกันเลยครับ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น feel เหมือน cooldown ของการได้ buff นั่นแหละ พูดง่ายๆเนาะ มันเป็นเหมือนกับ skill ที่มันมี cooldown feel ประมาณนั้นเลยครับ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ refinement rank เท่าไหร่ก็ตามนะครับ สิ่งที่คุณจะได้มาจริงๆเนี่ยคือ 12 วิ buff แล้วก็ 8 วิที่เป็น downtime นะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ ใน loop การกด ulti ของเวนตี้เนี่ยคุณจะมี cooldown ที่ 15 วินาทีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย พอคุณกดครั้งที่ 2 ต่อเลยแบบทันทีทันใดเนี่ย คุณก็ยังคงได้ buff อยู่นะ เพียงแต่ว่ามันจะมาตอนช่วงปลายๆของ ulti ของเวนตี้แล้วครับ ถ้าคุณอยากได้ buff นี้ตลอดเนี่ย คุณควรจะหน่วง ulti ของเวนตี้ออกไปอีกครับ สักประมาณ 5 วินาทีนะครับ ถ้าคุณนับได้ แต่จริงๆมันไม่ต้องถึง 5 ก็ได้แหละ สัก 3 วินาทีก็ได้นะครับ เพราะคุณต้องกด E ก่อนแล้วค่อยกด Q กว่าจะรวบมอนเข้ามา มันคงใช้ระยะเวลาประมาณนั้นแหละครับ ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณหน่วงก่อนการกด ulti ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่ 3 วินาทีนะครับ ถ้าคุณสามารถทำได้นะ ผมลืมพูดไปเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่ว่าตัวละครของคุณจะอยู่ใน field หรือไม่อยู่ใน field ก็ตามเนี่ย คุณสามารถเก็บ Stack Sigil of Remembrance ได้นะครับ โดยขอให้ skill E ของคุณเนี่ยมันยังคงทำ damage ได้ในระหว่างที่คุณไม่ได้อยู่ใน field หรือ skill Q ก็ตามนะครับ คุณก็จะได้ Sigil of Remembrance เพิ่มขึ้นมาจนถึงเวลาถ้ามันครบ 4 เนี่ย คุณก็จะได้ buff มาเลยนะครับ ฉะนั้นไอ้พวกนกของฟิชการยิงของนกของฟิชหรือว่าการช่วยยิงฟิชที่ C6 ที่เรายิงแล้วมันจะมีกระสุนจากนกออกเพิ่มมาเนี่ย พวกนี้นับหมดนะครับ หรือจะเป็นการกด E เพื่อเปลี่ยนเข้าสู่โหมด melee ก็นับ แล้วก็การโจมตีในโหมด melee ของชายเนี่ยก็นับเหมือนกันนะครับ หมายความว่าอะไรก็ตามรวมถึงในอนาคตด้วยนะครับ อะไรที่มันมี keyword คำว่า elemental skill elemental skill damage elemental burst elemental burst damage พวกนี้นับหมดได้ stack หมดนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ใน field ก็ได้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยทำให้คุณสามารถเก็บ stack ได้ง่าย มันติดแค่ว่ามันมี downtime อยู่ที่ 8 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ มันใช้งานง่ายมากๆ และที่สำคัญนะ ต่อให้ monster มันถือโล่อยู่แล้วไม่โดน damage นะครับ แต่ถ้าเกิดการโจมตีนั้นๆที่มันมาจาก skill E หรือ ulti เนี่ยโดน monster คุณก็ได้ stack นะครับ โล่ Abyss ก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นโล่ดินหรือว่าเป็นโล่ไม้ที่ฮิลิเชลยักษ์มันถือนะ หรือว่าจะเป็นโล่ของซีซินเมดที่เป็นซีซินเมดน้ำแข็งนะปัจจุบันนะไอ้พวกนี้เนี่ยผมเช็คแล้วนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อให้ไม่โดน damage เลยก็ตามขอแค่ไอฮิตที่มันเป็น Elemental Skill Elemental Burst โดนได้หมดครับ ต่อมาหัวข้อที่2นะครับก็คืออาวุธชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับตัวละครอะไรบ้างครับ ตัวละครที่ผมแนะนำว่าเหมาะและเอาไปใช้ได้ดีเนี่ย ณ ตอนนี้นะครับผมเล็งเห็นอยู่ 3 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ก็คือเวนตี้คุณรู้อยู่แล้วแหละว่ามัน work นะครับ และตัวที่ 2 ที่ผมเล็งไว้นะครับ แล้วก็มีการ test มาให้เล็กน้อยแล้วคือไดโวน่าครับ โดยตัวไดโวน่าเองเนี่ย คุณมีโอกาสได้ชาร์จ Sigil of Remembrance 2 ชาร์จจากการกด skill E ค้างนะครับ 1 ครั้ง โดยเงื่อนไขคือมันจะต้องเป็น E ที่พุ่งออกไปแล้วมีการโดน monster 2 ตัวครับ เพราะมันจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าและตัวอื่นที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งในตัวด้านหลังเนี่ยมันมีโอกาสที่ตัว claw ของ skill E ของไดโอนาเนี่ยมันจะไปโดนแล้วมันมี delay ห่างกันประมาณ 0.2 วิ มันเป็นไปได้ครับ ผมได้ทำการ test แล้วเนาะ ฉะนั้นตรงนี้ผมฟันธงให้ได้เลยว่ามัน work แล้วมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ บวก skill ulti ของตัวไดโอนาเองเนี่ย มันทำ damage เป็นฮิตครับ ถึงมันจะทำช้าก็ตามอะเนาะ แต่ถ้าคุณกด E ถูกต้องแล้วคุณก็กด ulti ต่อเนี่ย คุณจะใช้ระยะเวลาโดยรวมแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 5 ถึง 6 วินาทีครับ คุณถึงจะได้ buff ตรงนี้มานะครับ ก็ใช้ได้ แต่ว่ามันก็จะช้าหน่อย ก็จะมีการประวิงเวลาไปหน่อย แต่ข้อดีคือถ้าไดโอนาคุณ C6 เนี่ย คุณจะได้ EM เพิ่มอีกถ้าคุณอยู่ในวง ulti ของไดโอนานะครับ ก็ไม่ได้แย่ เรียกว่าใช้งานได้แต่ว่าไม่ได้ดีสุดละกันครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่า work เหมือนกันนะครับ คือการยูครับ เหตุผลเพราะว่าตัวการยูเองเนี่ย ulti มันมี hit หลาย hit ครับ ซึ่งมันก็feel feel เดียวๆกับเวนตี้แหละครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วบวกกับตัว skill E ของตัวการยูเนี่ยมี damage 2 hit นะครับ hit แรกคือ hit ที่มันถูกปล่อยออกไป แล้วกระแทก monster นะครับ hit ที่ 2 คือ hit ที่มันระเบิดนะครับ ฉะนั้นมันก็ได้ 2 ชาร์จนะครับ ถ้าคุณมีการ UC 1 ก็ให้มันกดห่างจากกันสักหน่อยนึงเนี่ย คุณก็มีโอกาสได้ 4 ชาร์จเต็มเพียงแค่กด E อย่างเดียวไม่ต้องกด ulti นะครับ การยูก็เลย work บวกกับถ้าคุณเล่นการยูเป็น sub DPS เนี่ย คุณต้องการ Energy Recharge นิดหน่อยนะครับ เพื่อทำให้การยูสามารถกด ulti ได้ตลอดตลอดนะ ตรงนี้ผมก็เลยมองว่าการยูก็ใช้ได้นะครับ เพราะมันก็ถือเป็น sub stat ที่การยูต้องการเหมือนกัน ทีนี้ไอการติดของตัวธนูเนี่ยตัวละครอื่นๆ ก็มีผลได้เหมือนกันนะครับ อย่างฟิชเนี่ย พวกนกมันก็นับนะครับ ฉะนั้นฟิชก็ใช้ได้แต่ผมไม่แนะนำเพราะฟิชมันไม่ได้อยากได้ recharge อยู่แล้วทุกๆคนรู้ในข้อนี้นะครับ แต่นกที่มันจิกทุกครั้งเนี่ยมีผลหมดนะครับ แล้วนกที่มี C6 เนี่ย เวลาคุณยิงไปมันจะมี damage จากนกยิงตามไปอีกใช่ไหมครับ ไอ้ damage พวกนั้นเนี่ยมันก็นับเป็น elemental damage skill ครับ ฉะนั้นไอ้พวกนั้นเนี่ยมันก็ได้ชาร์จเหมือนกันครับฟิชมันก็เลยเป็นตัวที่เก็บชาร์จเร็วถ้าเกิด C6 นะครับ ก็ให้มองว่ามันเป็นอะไรที่พอจะใช้งานได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมาะสมกับตัวละครนะครับ จริงๆ ถ้าเอาแบบนั้นตัวละครอะไรก็ใช้ได้แหละเนาะสำหรับตัวละครเนี่ยผมมีแนะนำประมาณนี้นะครับ ตัวอื่นก็ไม่ได้แนะนำให้เอาไปใช้แล้วนะครับ อ๋อลืมไปเรื่องหนึ่งครับ ชายครับ skill E ของชายตอนคุณฟัน monster ในโหมด melee เนี่ย ก็นับเป็น Elemental Skill Damage ครับ ฉะนั้นคุณก็ได้ชาร์จเหมือนกัน แต่ชายก็ไม่ได้ต้องการ Energy Recharge อยู่แล้วนะ ฉะนั้นก็ ไม่ต้องไปใส่ใจตรงนี้ก็ได้นะ ผมมองว่ามันไม่ได้ work อะไรแค่ อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าตัวของ perk ของมันเนี่ยสามารถติดได้จาก damage ที่นับเป็น damage จาก skill E แล้วก็ damage จาก ulti ทุกรูปแบบเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครเราไม่จำเป็นต้องอยู่ใน field ก็ได้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของบั๊กกันครับ ตอนที่ผมไป test บั๊กเนี่ยผมใช้เวนตี้เป็นตัว test นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นผมจะขอ wrap up แล้วก็สรุปให้ฟังบวกกับคลิปให้เห็นเลยนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงนะครับบั๊กตอนนี้ที่ผมเจอเนี่ยผมไม่ชัวร์ว่ามันคือบั๊กหรือเปล่านะครับถ้ามันคือบั๊กมิโฮโยจะแก้ แต่ถ้ามันไม่ใช่บั๊กทุกคนก็ต้องจำแล้วก็เรียนรู้ไว้นะครับ เวลาคุณเข้า dungeon ไปเนี่ย คุณไม่สามารถเก็บ Sigil of Remembrance หรือเก็บ stack ได้เลยครับ สิ่งที่คุณจะทำให้คุณสามารถเก็บ stack พวกนี้ได้เนี่ยคือ คุณเข้าดันไปแล้ว คุณต้องรอ 20 วินาทีก่อน แล้วถึงกดเปิดดัน หมายความว่าเข้าไปในดันแล้วนะครับ แต่ยังไม่คุยกับกุญแจเพื่อเปิดดัน Abyss ก็เหมือนกันนะครับ กรณีเคสเดียวกันเลยนะครับ ต้องรอ 20 วินาทีก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ย skill E skill ulti มันจะไม่ได้ตัวชาร์จมาเลยแม้แต่อันเดียว คุณต้องรอ 20 วินาทีก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ผมเจอนะ มีเท่านี้นะครับ ก็ขอให้มันเป็นบั๊กก็แล้วกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอ 20 วินาทีนะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ใช่บั๊กแล้วมิโฮโยจะไม่แก้แล้วมันจะเป็นแบบนี้ต่อไปตลอดไปเนี่ย พูดได้คำเดียวเลยครับ แม่งไม่ใช่อาวุธ 5 ดาวแล้วครับผม <laughs> ลด tier เลย ลด tier เลยทันทีครับ เพราะว่า มันต้องรอ 20 วินาทีอ่ะ พูดง่ายๆคือเหมือนแบบ ulti ครั้งแรกคุณไม่ได้ผล buff เลย คุณมาเริ่มได้ผล buff ประมาณ ulti ครั้งที่ 2 ของเวนตี้แบบเนี้ย มันไม่ใช่อ่ะ ไม่งั้นคุณจะลง Abyss ทีหนึ่งถ้าคุณพลาดอย่างเงี้ย แล้วคุณ reset อ่ะ คุณต้องรอ 20 วินาทีอ่ะ เออ ผมเลยว่ามันน่าจะเป็นบั๊กนั่นแหละครับ ยังไงก็ลองดูนะครับ บั๊กหรือไม่บั๊กเนี่ย เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันนี้มันคือการอัดคลิปของวันแรกเลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยใน stream ผมจะมีการแจกลิงก์ Discord นะ จริงๆผมมาแจกในคลิปด้วยนั่นแหละนะครับ เพื่อที่ใครที่อยากให้ช่วยลง Abyss ให้นะครับ สามารถมาบอกข้อมูล โดยที่ยังไม่ต้องบอกพวก UID หรือ ID Password นะครับ ก็เข้ามาแคปที่หน้าตัวละครนะครับ ก็คือคุณกด C ขึ้นมานะครับ กดที่สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วคุณก็แคปหน้านี้ส่งมาเป็นข้อมูลแล้วแปะไว้ในห้องที่ผมเตรียมไว้สำหรับเรื่องของ Abyss นะครับ คุณก็ไปแปะไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะคัดเลือกบาง ID เพื่อมาลงให้นะครับ แล้วก็จะมีคนอีกคนหนึ่งที่อยู่ใน Discord ประจำเหมือนกันนะครับ คนนั้นเขาจะใช้ชื่อ Discord ว่าเคียวนะครับ ส่วนตัวละครเขาเองเนี่ย ตัวเขาเนาะ ไม่ใช่ตัวละครสิ ตัวเขาเองชื่อพีนะครับ คนนั้นก็จะเป็นคนที่ช่วยลงให้อีกคนนึงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนที่ผมจะคัดมาลงเนี่ย ผมจะคัดจากคนที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจเนี่ยคือ ไม่ใช่ว่าคุณมีของครบเก่งนะ คือ ID ที่ดูแล้วเล่นยากหรือว่า มีสไตล์การเล่นบางอย่างที่ผมอยากทดสอบอะไรแบบนี้ผมก็จะ ทักไปส่วนตัวแล้วก็ไปขอ ID Password มานะครับ โดยเวลาคุณจะส่งมาให้ผมเนี่ย คุณจะต้องเปลี่ยนเป็น ID เปลี่ยน Password นะไม่ใช่เปลี่ยน ID เปลี่ยน Password เป็น Password ที่คุณไม่คิดว่าชาตินี้คุณจะใช้อะนะครับ แล้วก็ค่อยส่งมาให้ผมนะครับ และผมก็จะทำการลงในวันไหนๆที่ผมแจ้งไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์แหละ น่าจะลงประมาณอาทิตย์ละครั้งถึง 2 ครั้งนะครับ โดยตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ มันเป็นการเหมือนกับว่าให้ผมได้ทำคอนเทนต์แล้วก็ช่วยคุณเผื่อว่าคุณขี้เกียจหรือว่าคุณอยากลงแต่คุณรู้สึกว่ามันยากไปมันตึงไป คุณเล่นในมือถือคุณไม่สะดวกอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนเป็นการช่วยเหลือกันใน community นะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้มาสั้นๆ ขอบคุณทุกคนมากที่ร่วมรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยก็จะขอบคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย